สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Welcome to Battlefield ผมเปียศักดิ์อาสโปคา จากรัฐบิยอนนะครับผม โอเค วันนี้เราก็มาคุยกันโอ้เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่มีข่าวสำคัญหลายข่าวทีเดียวก็แต่บ่ว่ากันมูดี้ก็มาลดระดับเครดิตเรตติ้งของอเมริกาลงด้วยเออทำอะไรกันต่อดี แต่เพราะว่ากันก็เป็นที่มาของชื่อตอนครับ ลดเครดิตสหรัฐกระทบสินทรัพย์เสี่ยงอ่าแล้วก็พบกับท่านเดิมครับพี่เอดี้อดิศักดิ์พรหมบุญพี่เอดี้สวัสดีครับพี่เอดี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ สวัสดีครับท่านนักลงทุนนะครับ ก็ออกมาตื่นเต้นกันนะฮะ ของเซตเองเนี่ยยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย จุดไม่ได้นะครับ ก็มาดูกันต่อว่าจะยังไงดีนะฮะ แต่ก็ ไปดูตัว ของไทยเหมือนเดิมนะฮะ ยังขายขายเยอะอยู่นะฮะ สี่พัน กว่าล้าน เกือบ ห้าพัน แล้วของเดือนนี้ แล้วก็ บอนด์ตลาดพันธบัตรเองก็ยังเป็นเงินไหลออกอยู่ นะไหลออกทั้งคู่เลย แต่อันนี้น่าสนใจนะครับ คือจริงๆตัว เอ่อเครดิต ลดลงนะ จริงๆต้นทุนการเงินควรจะขึ้นนะกดว่า เออ ไปดูบอนด์สิบปีสหรัฐ นะครับ ไม่ปรากฏว่าไม่ขึ้นนะ ลงนิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับ นะก็
อืม
เป็นการเป็นเพราะว่าเขาไปโฟกัสตรงเรื่องของตัวเลขวันศุกร์นะ ตัวเลขเมื่อวันศุกร์ออกมาค่อนข้างแย่เลยนะ ตัวเลขนั้นก็คือตัว ความเชื่อมั่นนะครับ มิชิแกนนะฮะออกมาแบบต่ำคาดค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็นการต่ำที่สุดแบบ เป็นอันดับแบบสองในในในเท่าที่เคยบันทึกเลยนะก็ถือว่า ค่อนข้าง กังวลนะต้องทำให้ตัวยิวสหรัฐเนี่ยลงมาเพราะว่าสะท้อนเรื่องของเฟดลดดอกเบี้ยนะครับ นะฮะ ก็เป็นการความกังวลด้วยนะครับถึงทั้งในส่วนของเงินเฟ้อที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตเนี่ยก็คงต้องดูว่าเฟดจะตัดสินใจยังไงดีเพราะว่ายิวยิวก็ไม่ได้ขึ้นนะแล้วก็ ดอกเงินเฟ้อในอนาคต กำลังจะ กังวลว่าจะเพิ่มขึ้นนะ น้ำมันนะน้ำมันดูดูดีนะกลับมาแบบทั้งสัปดาห์เนี่ยขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งทั้งที่นะมี supply ความกังวลเพิ่มเข้ามาเพราะว่าสหรัฐกับ อิหร่านนะครับมีการคุยกันแล้วก็อาจจะมีการ มีข้อตกลงนะเรื่องเรื่องนิวเคลียร์นะครับเพราะว่าอิหร่านนี่ถือว่าเป็นหนึ่ง นะในมหาอำนาจนิวเคลียร์ด้วยนะครับก็ พอ คุยกันได้เนี่ยก็จะทำให้อุปทานจาก จาก จากอิหร่านเนี่ยเพิ่มมาในตลาดนะจากเดิมที่มีประมาณ ร้อยล้านบาร์เรลต่อวันอันนี้ก็เข้ามาสักสี่แสนนะเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่แรงเท่านะความต้องการนะฝั่ง demand ได้ได้รับแรงหนุนจากสหรัฐและจีนคุยกันคืบหน้านะครับทั้งเรื่องของยืดไปเก้าสิบวันแล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็ลดภาษีมาระดับ หลักสิบนะจากเดิมที่เจอเป็นกันคนละหลักร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยทั้งในส่วนของน้ำมันแล้วก็ตลาดในภาพรวมในช่วงนี้นะ อย่างไรก็ตามนะครับอันนี้อันนี้ก็คือลดโอ้โหแบบขึ้นไป จัดไปคนละร้อยกว่านะครับแล้วก็ตอนนี้ลงมาก็เหลือหลักสิบ นะก็ช่วยให้ ทั้งโลกเนี่ยคลายความกังวลไปนะก็สินทรัพย์เสี่ยงก็เดินหน้าบวกนะครับอันนี้จะเป็นปัจจัยหนุนหลักในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวันศุกร์นะว่าเราใช้ปัจจัยที่ต้องจับตานะยังไม่ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยง ก็คือ Moody นะเป็นรายที่สามนะครับที่ออกมา ลดอันดับเครดิตนะจากระดับสูงสุดเนี่ยลงมาหนึ่งระดับนะก็เป็นเรื่องของ เอ่อแต่ถือว่าเป็นเจ้าหลังนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งทางฟิต ในเองหรือว่าทาง Standard and Poor's เนี่ยลดลงไปก่อนหน้านี้นะจาก ปี สองพันยี่สิบสามนะครับที่ ของฟิตนะแล้วก็ของ Standard and Poor's เนี่ยลดไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยล่วงหน้าตั้งแต่โอ้โห ตั้งแต่สมัยวิกฤตสองพันแปดตั้งแต่สมัยวิกฤตก่อนหน้านั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นรายสุดท้ายนะครับจากยักษ์ใหญ่สามรายที่ปรับลดลงมาเพราะฉะนั้นถือว่าตลาดอาจจะรับรู้ระดับหนึ่งมาก่อนหน้านี้ก็อาจจะลดลงไม่น่าไม่มากนะครับกระทบไม่มากเพราะว่าอย่าง ถ้าเราไปดูเนี่ยตัวของ เอ่อ ฟิวเจอร์นะฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยลงนะประมาณ ไม่ถึงลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะถ้าถ้าดูถ้าเกิดไม่มีปัจจัยอะไรใหม่มาก็ก็น่าไม่น่าจะแย่ไปกว่านี้เพราะฉะนั้นอาจจะกระทบสินทรัพย์เสี่ยงช่วงสั้นแต่ที่แน่เนี่ยเช้านี้เราเราเห็นเห็นเงินเนี่ยไป พวกสินทรัพย์ทางเลือกมากขึ้นนะมีการไป ซื้อทองคำนะรวมถึงบิตคอยน์นะก็ขึ้นมาแต่ขึ้นมาวูบวาบเหลือเกินนะขึ้นมาปุ๊บมาเจอแรงขายทำกำไรแล้วก็คิดว่าจริงๆเรื่องประเด็นเรื่อง Moody เนี่ยจะเป็นประเด็นที่ ไม่ต้อง concern เท่าไหร่ผมต้องไปติดตามเรื่อง การความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่าง ทวิภาคีระหว่างประเทศต่างๆมากกว่าโดยเฉพาะไทยเองเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอไปแล้วก็ยังแต่ยังไม่ได้ มีการนัดหมายว่าจะทำยังไงนะฮะแล้วก็ จับตาครับจริงๆวันนี้จะมีอันหนึ่งที่ที่ของไทยโดยเฉพาะคือ เอ่อ ประชุมครม.กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมีเงินเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทครับจริงๆเป็นการเตรียมไว้สำหรับ แจกเงินหมื่นนะ เฟสสองเฟสสามเฟสสี่นะครับปรากฏว่าเลื่อนออกไปนะครับเพราะว่าอาจต้องเอาเงินตรงนี้ไป ใช้ในการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีสหรัฐซึ่งจริงๆเรามองบวกนะเพราะว่าเออแจกดูเฟสหนึ่งเฟสสองแล้วไม่ work นะฮะไม่มีการตัวคูณเท่าไหร่ ถ้าเอาไปทำพวกนี้ผมว่ายังยังช่วยประคองเศรษฐกิจผ่านช่วงยากลำบากไปได้จนกว่าจะมีความชัดเจนนะเรื่องภาษีการค้าคือจริงๆอะ demand มันมีอยู่แล้วล่ะสินค้านะแต่ว่าเออ ไม่รู้จะยังไงเดี๋ยวเกิดขนอย่างที่คุณป้อเคยเล่าบอกเอาขนขนไปจะไปส่งเอาภาษีขึ้นนะไปถึงท่าเรือเอาโดนชาร์จเพิ่มจากกำไรนิดหน่อยก็อาจจะกลายเป็นขาดทุนเยอะก็ได้นะก็ก็เลย ทุกฝ่ายก็ชะลอนะก่อนหน้านี้ก็เร่งนำเข้ากันใหญ่นะอย่าง ตัวเลขนำเข้าส่งออก เดือนที่ผ่านมาของไทยโอ้โตเยอะเลยนะครับต้องมาดูต่อว่าหลังหลังจากเจอภาษีขึ้นไปจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็จริงๆประเด็นของไทยนึงก็เป็นเรื่องของการเมืองกลับมาร้อนแรงนะครับ โหมีการพูดจากันเยอะว่าหลัง ประชุมครม.งบประมาณนะก็อาจจะเจอประเด็นเรื่องของ เรียกว่ายุบสภานะพูดกันหลากหลายความคิดเห็นนะฮะ ก็ ทำให้ตัวการเมืองกลับมาร้อนแรงแล้วตัว คุณทักษิณเองเนี่ยก็มีประเด็นนะเรื่องคดีชั้นสิบสี่เนี่ยเริ่มมีการเคลื่อนไหวของจากทาง กระบวนการยุติธรรมเนี่ย มาตรวจสอบนะครับก็อาจจะทำให้ เข้ามาทุ่มเทกับการผลักดันนโยบายใหม่ๆเนี่ยยากขึ้นนะฮะก็อาจจะต้อง ต้องทำตัวเงียบๆไว้ต้องเรียกงั้นนะฮะแต่ว่าคุณทักษิณ จริงๆสัปดาห์นี้เนี่ย ดูแล้วไม่ค่อยมีตัวเลขอะไรที่ที่ที่เกี่ยวกับสหรัฐเท่าไหร่นะอย่างถ้าเกิดเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้ก็เป็นของจีนนะฮะ อันนึงน่าสนใจก็คือผลผลิตอุตสาหกรรมเพราะว่าจีนเขาเขาอยู่ภาคการผลิตมากกว่าสหรัฐที่เป็นภาคบริการนะครับของไทยต้องไปลุ้นนะ ดุลการค้าวันพุธ แต่ของไทยเนี่ย เรื่อง เป็นเป็นเป็นกำหนดการคร่าวๆแล้วบางทีมันก็ไม่ได้ตรงนะแต่ เลื่อนไปวันหนึ่งสองวันก็ได้นะแต่ว่าก็มีสัปดาห์นี้ต้องมาลุ้นเรื่องดุลการค้าของไทยนะครับ ส่วนสหรัฐนะก็มียี่สิบสอง ยี่สิบสามตัวล่างเป็นยี่สิบสามมันก็จะเป็น ยอดขายบ้านมือสองยอดขายบ้านใหม่ก็เป็นเรื่องของตลาดอสังหา นะครับก็ ไม่มีตัวเลขอะไรน่าสนใจสัปดาห์นี้น่าจะดูเงียบๆนะสำหรับปัจจัยภายนอกนะแต่ต้องมาลุ้นว่าของไทยจะมีปัจจัยอะไรน่าสนใจหรือเปล่าโดยเฉพาะ มาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการล่าสุด แบงก์ก็เจอไปนะโดนขอร้องนะให้ลดดอกเบี้ยช่วยเหลือผู้ประกอบการก็ทยอยลดกันคนละ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออผมก็ไม่รู้ว่าส่วนต่างมันยังไงเพราะนโยบายดอกเบี้ย ลดลง ศูนย์จุดสองห้า ทำไมดอกเบี้ยธนาคารลดลงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า จะมีเรื่องค่าดำเนินการอะไรซ่อนอยู่ในนั้นนะ
อืม อืม
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ไปดู ตัวเลข คนที่ไม่ได้แก้หนึ่งสองหกห้าเจ็ดนะครับ หนึ่งสองหกศูนย์นะ สัปดาห์นี้กลับเป็นขาขึ้นได้ นะแต่ว่าอันนี้น่ากลัวกว่ามาจ่อแล้วหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งนะครับถ้า ถ้ารายวันหลุดนะฮะ
Monday นะครับผม อ่า Monday นะครับเร็วหน่อย
มันก็จะเป็น downtrend ยาวเลยครับก็คง คงต้องมากลับมาลดพอร์ตอย่างจริงจังอีกรอบหนึ่งช่วงนี้ถ้าเกิดใครมีกำไรก็อาจจะแบบ ขึ้นมาตัวไหนโอเคก็ซึ่งซึ่งเราเห็นในตลาดแล้ว ตัวไหนงบดีนี่กลายเป็นลงนะฮะก็คือเหมือนกับเล่นมาก่อนหน้าแล้วพอมีกำไรก็ sell on fact เลยนะขาย เก็บเงินไว้ก่อนนะเราก็คงต้องทำตามบ้างนะแล้วก็รอดูแนวโน้มถัดไประยะถัดไปมากกว่า นะครับก็เรามองว่า มีแนวโน้ม sideway นะครับแถมน้ำหนักทางลงค่อนข้างเยอะกว่าด้วยนะครับว่าต่างชาติยังกลับมาขายต่อเนื่อง แล้วยังไม่มีปัจจัย ที่บวกชัดเจนสำหรับของไทยนะเพราะว่าส่งข้อเสนอไปแล้ววันนัดกับสหรัฐก็ยังไม่รู้การเมืองในประเทศกลับมาร้อนแรงนะฮะก็ เอ่อ คงต้องระมัดระวังนะครับ ก็ตามเหมือนเดิมว่าสุกสุก ถ้าจะให้กลับเป็น ขาขึ้นก็ต้อง หนึ่งสองหกศูนย์แต่กลัวว่าปิดรายสิ้นวันแล้ว ต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์จะแย่เอาวอลุ่มก็เหลือแค่สามหมื่นหกนะว่าวันศุกร์ก็ สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นะเหมือนจะซึมๆลงไป นะฮะ อ่ากลยุทธ์หาเหมือนเมื่อวันศุกร์นะก็คือถ้าเกิด เอ่อทั้งสั้นทั้งยาวแบ่งขายทำอะไรปรับพอร์ตลดความเสี่ยงรอดีกว่านะครับส่วนใครที่รับความเสี่ยงได้ก็รอ ย่อซื้อแถวหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะครับยังรับอยู่ก็อาจจะมี rebound ขึ้นมาให้ นะครับ ก็เลยช่วงนี้เน้น
อืม
กลุ่มปลอดภัยนะก็ตามนี้ค้าปลีกสื่อสารโรงพยาบาลโรงไฟฟ้าแต่ อ่าเราเราชอบโรงพยาบาลด้วยนะเพราะว่าเป็นเรื่องของ ฤดูกาลนะเข้าฤดูฝนก็จะมีลูกค้า เยอะขึ้นนะยิ่งช่วงนี้นะโควิดกลับมาระบาดอีกรอบก็ก็น่าจะเป็น ช่วยให้ผลประกอบการของโรงพยาบาลเนี่ย ดีขึ้นด้วยนะครับ ครับผมประมาณนี้ครับ
ได้เลยครับ ชัดเจนครับผม ก็พี่ไม่หอมเลยทองเพราะว่าข่าวดีข่าวดีนะครับผม อ่าก็ลองดูกันลองดูกัน เอฟ บี ที่ตกลงว่า Moody ลดระดับความน่าเชื่อถือของอเมริกา พี่ดีให้น้ำหนักกับข่าวนี้มากน้อยบวกลบอย่างไรครับผม
ผมว่าลบนะฮะแต่ว่าไม่ไม่ได้กระทบเยอะเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันก็อยู่ในระดับยอมรับได้คือแบบไม่ได้ panic ขนาดที่ว่าโอ้โห future ลบ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ ลบไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ดูตลาดอื่นๆก็ไม่ได้สะท้อนอย่างอย่าง bond yield อย่างเงี้ยนะครับทองก็พุ่งแป๊บเดียวเองนะแล้วก็ย่อแล้วนะฮะก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีผลอะไรมากกว่าน่าจะมองข้ามช็อตไปแล้วว่าไปดูพวกตัวเลขเศรษฐกิจที่มันสะท้อนเรื่อง ผลกระทบจากภาษีมากกว่านะครับ
อืม ได้ครับ ได้ครับ ก็ โอเค ได้เลยครับพี่เอ็ดดี้ครับ เดี๋ยวขอคาจอพี่เอ็ดดี้ไว้ก่อนเผื่อมีอะไร แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ นี่ก็เป็นมุมมองของพี่เอ็ดดี้แล้วก็เช่นเดิมท่านผู้ชมก็ แคปหน้าจอนี้เอาไว้เป็นมุมมองการลงทุน week นี้ของเรานะครับผม มาดูมาดูทางฝั่งผมบ้างมาดูฝั่งผมบ้างนะครับ ปึ๊บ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  โอเค ก็อย่างที่เรารู้ว่าเอ่ออเมริกาก็ยังไม่ได้รับนัดของของเรานะครับ แต่ก็มีมีประเทศหนึ่งนี่ เราอาจจะใช้วิธีการเหมือนประเทศพวกนี้ก็ได้เริ่มมีแนวนี้กันมานะครับ กาตาร์ครับ กาตาร์ ให้ เจ็ดสี่เจ็ด อเมริกา จริงๆแล้วหลายคนสงสัยตัวให้เนี่ย ให้อเมริกาหรือให้คุณโดนัลด์ทรัมป์ ถ้าทางจะให้คุณโดนัลด์ทรัมป์มีหลายกระแสบอกว่าให้คุณโดนัลด์ทรัมป์คือหมายความว่าแกปลดตำแหน่งไปแล้วแกเอาเครื่องกลับบ้านไปด้วยได้ อ่าซึ่ง จะยิ่งฮากว่านี้อีกถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเอาจะเอาเครื่องนี้เป็น Air Force One คือคือไอ้ค่า modify เจ็ดสิบเจ็ดให้แกเป็น Air Force One แต่แพงกว่าค่า เจ็ดสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าถ้าแก modify แล้วแกออกตำแหน่งแล้วแกเอาเครื่องกลับบ้านไปด้วยเนี่ยโอ้โห เยี่ยมมากเอ่อไม่เป็นไรแต่พอยคือว่านี่พอให้เจ็ดสิบเจ็ดปุ๊บคุณทรัมป์บินไปหาเลยคุณทรัมป์บินไปกาตาร์เลยนะครับผมก็เออเริ่มมันก็เริ่มมีแนวนี้แถมแถมแถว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 ประเทศเราเดี๋ยวเริ่มมีคนกระดิกแนวนี้แล้วนะ เวียดนามครับ เวียดนามให้บริษัท Trump Organization มา ลงทุนอสังหาแล้วก็สนามกอล์ฟในประเทศเออ เริ่ม เริ่มมีแนวนี้ เริ่มมีแนวนี้นะครับผม ก็ต้องดูก็ต้องดูว่า
ผมว่าไทย ก็คงมีนะไทยก็น่าจะทำ คิดคิดคล้ายๆกันอยู่แล้วไทยเวียดนามนะผมว่าอาจจะมีแต่ไม่รู้จะจะเอาอะไรไปเสนอเพราะเขาเขาเสนอไปก่อนแล้วว่า โหเราจะไปทีหลังเราก็ต้องแบบยิ่งใหญ่กว่านะเวียดนามถ้าเทียบคือคือเราเทียบกับกาตาร์ไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ว่าเออเราจะเอาอะไรไปเสนอ
<laughs>
ที่มันเหนือกว่าเวียดนามเนี่ย
เออ นะครับผมอ่ะ
แต่ผมผมว่าคนคุณทรัมป์คงไม่เอาเครื่องบินกลับมั้ง
เริ่มเริ่มมีแนวนี้
อืมผมว่าค่าซ่อมบำรุงดูแลไปเช่าที่จอดสนามบินอะไร <chuckles> มันน่าจะแพงอยู่นะ <chuckles> ไม่ใช่เจ็ตส่วนตัว
ใช่ไหมครับนะ นะครับ ก็ลองดูเริ่มมีคนเล่นแนวนี้นะครับ เลยแบบเล่น เล่นแนวตรงไปหา ผู้นำนะครับผม เอาว่ากันไปนะครับ อ่า แล้วก็ มีเรื่องที่เราคุยกันว่า เอ่อ ลดระดับความน่าเชื่อถือของ ของอเมริกาใช่ไหมครับผม เอามุมมองเชิงเทคนิค ไม่เชิงอ่ะ เชิง เชิงข้อมูลแล้วกันอ่ะ อันนี้ก็คืออดีต อดีตเมื่อ เมื่ออเมริกาโดน downgrade นะครับ อันนี้คือ ห้า August สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง อันนี้คนแรกเลย เอส แอนด์ พี เอส แอนด์ พี downgrade ก็จุดที่ชี้อยู่ก็คือจุดที่ downgrade เห็นว่าก็ เอิ่ม ลงไหมเหรอ ก็ไม่เชิงออกแนว sideway มากกว่า ออกแนว sideway มากกว่านะครับ แล้วก็คนที่สองก็คือครั้งล่าสุด ไม่ใช่สิครับ ครั้งก่อนครั้งนี้ Fitch Rating ลด downgrade โดยอเมริกา หนึ่ง August สองศูนย์สองสาม อันนี้ไหลพอสมควร แต่ถ้าจะมีปัจจัยอื่นร่วมด้วย เพราะเรา เราเอง เราเองตอนนั้นลงยิ่งกว่า ยิ่งกว่าฝั่งอเมริกาอีกนะครับ คราวนี้ก็รู้ว่าจะเป็นอย่างไร เออ แต่ก็แน่นอน อ่า ข้อมูลสองครั้งมันก็น้อยไปหน่อย แต่ว่าอเมริกาโดน downgrade แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย ก็เลยหา หาครั้งอื่นๆมาไม่ได้นะครับ มีอยู่สองครั้งก่อนหน้าก็เห็นว่าค่อนข้างจะเป็น negative นะครับ ก็ต้องดูกันไปว่าครั้งนี้เป็นอย่างไร ก็ครั้งนี้ Big Three ของโลกจะอันดับก็ปรับอเมริกาลงครบแล้ว Moody เอส แอนด์ พี Fitch อ่า ก็ดูว่าอเมริกาจะตอบสนองในทิศทางไหน นะครับผม โอเค ข่าว week นี้จริงๆวันนี้เนี่ย วันนี้มี จี ดี พี ประเทศไทยนะ จี ดี พี quarter หนึ่งครับ เอ่อ ถ้าดูจากฝั่ง งบ ตลาดหลักทรัพย์ งบของหุ้นไม่เลว เออ คาดหวังว่า จี ดี พี ก็คงจะไม่เลว เพียงแต่ว่าอย่างที่พี่ที่เล่าให้ฟัง พองบประกาศปุ๊บ งบดีมาลงอันนั้น เพราะว่าหลายๆคนกลัวว่างบ quarter หนึ่งเนี่ยมันจะดีโดด แล้วก็สองมันจะแย่ ถ้าเราจำได้แผ่นดินไหวเนี่ยมาวันสุดท้ายของ quarter สาม โทษทีครับ มาวันสุดท้ายของ ของ quarter หนึ่ง พอเริ่ม quarter สองปุ๊บ เราเจออเมริกาขึ้น tariff เลยนะครับ ก็ quarter หนึ่ง quarter สองอาจจะแบบ แตกต่างกันมาก ต้องระวังในหลายๆธุรกิจทีเดียว ก็ว่ากันไปแต่ พี ดี ก็บอกไปแล้ว โรงไฟฟ้า โรงพยาบาล อ่า defensive นี่ก็นึกไม่ออกดูอีกทีก็ได้ นี่นะครับ อ่า ผิด เปิดปุ๊บปุ๊บ หืม อ่า นี่นะครับเห็นว่ามันมี ถ้านึกไม่ออกก็มา stay defensive กับหุ้นของฝั่ง พี เอ ดี ได้นะครับมาครับใหม่ week นี้มีข่าวอะไรบ้าง อืม week นี้มีข่าวอะไรบ้าง จีนจะมีประกาศตัวเลขหนึ่งซึ่งผมชี้ช่วยให้ท่านผู้ชมดูประจำเลยคือดัชนีราคาบ้านของจีน วันนี้ประกาศนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะบ่งบอกว่าจีนจะพ้นจากวิกฤตอสังหาหรือยัง ซึ่งติดลบมานาน โอ้นาน สอง ปีแล้วที่จีนฟื้นไม่ได้นะครับ ต้องดูว่าจะฟื้นได้เมื่อไหร่ แต่เข้าใจว่าครั้งนี้ประกาศมาก็ยังลบอยู่ดี ก็ยังลบอยู่ดีนะครับ บวกได้เมื่อไหร่นี่เจ๋งเลยนะครับผม แล้วก็ครั้งนี้มีการแถลงข่าวของสำนักงานสถิติแห่งชาติจีน เออ จีนไม่ค่อยเหมือนอเมริกา อเมริกาข่าวเยอะ จีนข่าวน้อย หลายๆข่าวจะมาแบบตกใจ เพราะว่าคนรายงานข่าวเขาน้อย หลายๆครั้งเขาจะแถลงข่าวสำคัญผ่านไอ้เนี่ยแหละครับ สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับผม แล้วก็เงินเฟ้อยุโรปเขาจะเริ่มประกาศกันแล้วนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้มีอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีของจีน หลายๆคนคาดว่าจะลดลงอีก เออ ก็ต้องจับตา จับตา โอ้ โทษทีครับ ผมลืม ผมข้ามไปข่าวหนึ่ง ผมข้ามไปข่าวหนึ่ง วันนี้มีประชุมบอร์ดเศรษฐกิจด้วย วันนี้มีประชุมบอร์ดเศรษฐกิจด้วย อ่า เอามาให้ดูที่เขาจะคุย อ่า นี่ของฐานเศรษฐกิจนะครับ จะคุยอะไรกันบ้าง มี ผมติดทุกทีเลย มันคือ ดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสาม เพราะว่ามันไม่ใช่ดิจิตอลนะ ดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสามนะครับผม แต่จะเห็นว่าเฟสสี่หายไปแล้ว เฟสสี่ไม่ได้อยู่ในเรื่องที่จะคุยแล้วนะครับผม มีคุยเฟสสามอยู่ แต่ว่าคุยเนี่ย เออ ยังไง คุยแล้วแบบจะไปต่อเราจะไม่ไปต่อนะครับ สองคือโครงการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวนะครับ สาม เที่ยวคนละครึ่ง อ่า อันนี้คง แต่ผมเดาว่าเป็นฝั่งเมืองรองนะ แล้วก็ท่องเที่ยวปีนี้นี่ลำบากเชียวจีนมาน้อยนะครับ คงต้องจัดหนักซะหน่อย พี่น้องฝั่งท่องเที่ยวจะได้อยู่กันได้นะครับผม แล้วก็สี่มีการเร่งรัดการลงทุน และออกแบบส่งเสริมการลงทุนนะครับผมว่าไปนะครับ แล้วก็มีนี่ สิบสอง โครงการเลยจะคุยกัน เริ่มเห็นโครงการก่อสร้างเข้ามามากขึ้น เออ เริ่มเห็นโครงการก่อสร้างเข้ามามากขึ้น ต้องติดตามดู เพราะว่าหุ้นก่อสร้างก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ครั้งนี้พอพี่ได้ฟังว่าอะละเฟสสี่มันหายไปแล้ว เฟสสามจะคุย จะคุยนี่คือจะยังไงยังไม่แน่ใจนะ คุยอาจจะไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อต้องรอคุย แต่เราเริ่มเห็นว่าจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นแล้ว เอาเงินไปทำอย่างอื่น ไปทำอะไรก็ดูจาก list พวกนี้ได้ คิดว่าก็น่าจะไปอยู่ใน สิบสอง เรื่องนี้แหละ ที่ ที่เงิน เงินแสนกว่าล้านจะมานะครับผม ก็ต้อง ก็ต้องว่ากัน ต้องว่ากัน คุยกันวันนี้ แล้วก็แน่นอนพอคุยกันวันนี้ปุ๊บ ก็จะไปรับลูกด้วยการประชุมครม.พรุ่งนี้ ก็ว่ากันไปนะครับผม ยี่สิบเอ็ด ครับ มี อี ซี บี มี มี มีการแถลงข่าวจากธนาคารกลางของฝั่งยุโรปนะครับ แล้วก็ที่ทางน้ำมัน เอ่อ ที่ทางน้ำมันของสถาบัน อี ไอ เอ อเมริกา อย่างที่บอกว่า สองสาม ปีให้หลังเนี่ย อี ไอ เอ ของอเมริกานี่แม่นกว่า โอเปก อีกนะครับผม ครั้งนี้คุณทรัมป์เริ่มคุยกับอิหร่านแล้ว อ่ะ คราวนี้ว่าตัว อี ไอ เอ จะปรับท่าทีอย่างไร วันที่ ยี่สิบสอง จะมี จี ดี พี ของสิงคโปร์ ผมไม่ค่อยได้เล่าข่าวนี้ แต่จะบอกว่า จี ดี พี สิงคโปร์ครั้งนี้จะติดลบ และครั้งที่แล้วเขาติดลบไปแล้ว ดังนั้นหมายความว่าถ้าครั้งนี้ติดลบตามที่ตลาดคาด สิงคโปร์จะเข้าสู่ technical recession สิงคโปร์จะเข้าสู่ technical recession แล้ว ซึ่งก็เอาใจช่วย เพราะว่าสิงคโปร์นี่เขาเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบจาก tariff มาก จริงๆ สิงคโปร์โดนภาษีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ แต่ว่าผมผมไม่มั่นใจโครงสร้างเขาทำไมเขาถึงได้คิดอย่างนั้น แต่ว่า จี ดี พี ฟ้องแล้วว่า เออ ผู้นำเขาคาดถูกคาดถูก อาจจะเป็น technical recession ได้ในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับผม แล้วก็ พี เอ็ม ไอ ของยุโรปจะเริ่มประกาศนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค วันที่ ยี่สิบสาม จะมีข้อมูลการนำเข้าส่งออกของศุลกากรของเดือนเมษา อ่า เมษา เมษาครับ ซึ่งแต่ว่าก็เมษายังไม่ค่อยเห็นอ่ะ พฤษภาน่าจะ น่าจะน่าสนใจ เมษายัง ยัง ยัง เอ๊ะ โดนหรือยัง โดนแล้วสิ โดน เอาโทษทีครับ เมษาเป็น quarter สองเลยเนาะ เมษา ใช่ใช่ใช่ เมษานี่คือเดือนแรกที่ tariff เริ่มใช้ อาจต้องดูว่าแล้วศุลกากรการนำเข้าส่งออกเป็นอย่างไรนะครับผม วันจันทร์ที่ สิบหก อเมริกาหยุดก็ข่าว week นี้ประมาณนี้ ก็จริงๆแอบมีข่าวสำคัญอยู่เยอะ ยังไงก็ตามก็ยังอยู่ฝั่ง พี เอ ดี ว่า stay defensive นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม พี เอ ดี ครับ งั้นเราพบกันใหม่วันจันทร์หน้างั้นสำหรับวันนี้ผมกับ พี เอ ดี ก็ขอกลับลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ พี เอ ดี สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณป้อครับ สวัสดีครับท่านนักลงทุน